สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการสอบรอบ e-exam ที่ผ่านมา พี่เมย์เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนนะคะ ที่กำลังรอสอบอยู่แล้วก็เห็นเนื้อหากันแล้วใช่ไหมว่า scope เนื้อหาของวิชาภาษาอังกฤษเป็นแบบไหน แล้วก็มีการแจ้งข่าวดีจากน้องๆในกลุ่มตะลุยโจทย์ของพี่เมย์ที่ไปสอบมา บอกว่าพี่เมย์ครับ grammar ผมเก็บเต็มได้เลย พี่เมย์คะในข้อสอบเนี่ยหนูเหมือนกินขนมขนมหวานเลยพี่เมย์สอนไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น conversation หรือว่าจะเป็น grammar grammar นี้พี่เมย์พี่เมย์เน้นมากๆ แล้วก็ vocabulary นะคะ ถ้าเกิดว่าติวตามที่พี่เมย์บอกเนี่ยทุกคนค่ะ กินของหวานในห้องสอบได้กันทุกคนเลยค่ะ ทีนี้ก็จะมีน้องบางคนที่กำลังตัดสินใจที่จะเข้ากลุ่มตะลุยโจทย์นะคะ สอบถามพี่เมย์ว่าพี่เมย์มีshortcut หรือเปล่า พี่เมย์มีในกลุ่มตะลุยโจทย์มีวิธีลัดหรือเปล่าคำตอบก็คือว่าพี่เมย์ในกลุ่มตะลุยโจทย์พี่เมย์ไม่มีวิธีลัดให้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องเกิดจากการสะสม แต่พี่เมย์มีเทคนิคให้นะคะ ให้เราเนี่ยหาคำตอบให้เจอ แล้วก็เป็นการติวแบบละเอียด ใครที่อยู่ในกลุ่มตะลุยโจทย์ก็จะได้เทคนิคไปค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ามีหลายพันข้อเลย น่าจะประมาณ สองพัน ข้อได้แล้วเนาะ เท่าที่พี่เมย์จำได้ และทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องอยากสอบผ่านในกรณีที่พี่เมย์หนูไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ พี่ภาษาอังกฤษเป็นศัตรูกับหนูมากๆ พี่เมย์จะบอกเสมอว่าน้องรู้จักพจน์หรือยัง พจน์ในที่นี้คือเอกพจน์หรือพหูพจน์ทำไมต้องรู้จักพจน์ เพราะว่าเราจะได้ผันกริยาให้ถูกต้อง ต่อมาค่ะน้องรู้จัก tense หรือยัง หลักๆ แล้วคือเรื่องของกาลเวลาอดีต ปัจจุบัน อนาคต น้องรู้จักมันหรือยัง แล้วผัน ผันอดีต ผันปัจจุบัน ผันอนาคตกันได้หรือยัง เออ ต่อมานะคะ น้องรู้จัก voice กันหรือยัง voice ในที่นี้ไม่ใช่เสียงค่ะ แต่เป็น active voice ประธานกระทำเอง active voice คือประธานถูกกระทำ ในคลิปนี้นะคะ พี่เมย์จะพาทุกคนมาเรียนเรื่อง present simple tense สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ ใครที่มีพื้นฐานเนี่ยสามารถไปไวได้นิดนึงเนาะ อ่ะ ก่อนที่เราจะมารู้จัก tense นะคะ แต่ละตัว tense มีทั้งหมด สิบสอง ตัวใช่ไหมคะ ถ้าแบ่งตามการใช้งานเนี่ย มันก็จะมี simple tense มี continuous tense มี perfect tense และมี perfect continuous tense แต่หากว่ามันแบ่งเป็นตามฉากเวลานะคะ ฉากเวลาเนี่ยมันก็จะมีทั้งอดีต อ่า ปัจจุบัน และอนาคต เพราะว่าคนเราเนี่ย คนหนึ่งคนเนี่ย มันจะต้องมีทั้งอดีต มันจะต้องมีปัจจุบันที่กำลังที่เรากำลังทำอยู่ และคนเราก็ต้องมีอนาคตให้นึกถึงตัวเราไว้นะคะ เป็นฉากเวลา เราในฉากเวลาในอดีต เราในฉากเวลาปัจจุบัน เราในฉากเวลาในอนาคตเนาะ แต่ละตัวค่ะ ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตพวกเนี้ย มันก็มีภาษาอังกฤษของเขาด้วยเหมือนกันค่ะ เออ ภาษาอังกฤษของคำว่าอดีตคือคำว่า past ค่ะ past simple past continuous past perfect past perfect continuous ภาษาอังกฤษของคำว่าปัจจุบันนะคะก็คือ present ค่ะ present simple present perfect present continuous present perfect continuous ส่วนอนาคตก็จะมีชื่อภาษาอังกฤษของมันค่ะ คือ future ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ คือ future นะคะ future simple future continuous future perfect แล้วก็ future perfect continuous แต่ทีนี้นะคะกริยาของเขาเนี่ยมันก็จะถูกผันไปตามกาลเวลา อย่างภาษาไทยของเราเนี่ยภาษาไทยของเราไม่ว่าจะกินในอดีต กินในปัจจุบัน กินในอนาคต มันก็จะเป็นกิน มันไม่ใช่กินกินกิน ไม่ใช่นะคะ แต่ภาษาอังกฤษอะมันมีการผันเกิดขึ้นค่ะ มันจะเป็นการผันแบบ verb ช่องที่หนึ่ง verb ช่องที่สอง และ verb ช่องที่สาม อันนี้เขาเรียกว่ากริยาสามช่อง ใครที่ยังไม่แม่นให้ไปท่องค่ะ เออ ทีเนี้ยพี่แม่ขอใช้คำว่า eat ละกันเนาะ กริยาหลักนะคะ กริยาแท้คือ eat แปลว่ากิน ภาษาไทยเนี่ย มันจะแค่ว่ากินอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นฉากเวลาไหน แต่ภาษาอังกฤษมันไม่ใช่แบบนั้นไงคุณ เออ ถ้าเป็น verb ช่องที่หนึ่ง เราจะใช้กับปัจจุบันค่ะ จะเป็น eat หรือว่า eats นะคะ เพราะว่ามันจะต้องผันไปตามพจน์ ถ้าเกิดว่าเป็น eat มันก็จะเป็น เอ่อ ใช้กับประธานที่เป็น I ประธานที่เป็น you ประธานที่เป็น we ประธานที่เป็น เอ่อ they แล้วก็ประธานที่มันเป็นพหูพจน์เนาะ หากว่าเป็น eats ที่เติม s เข้ามาก็คือประธานที่เป็นเอกพจน์ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ he she it หรือว่าประธานเอกพจน์ต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ verb ช่องที่สอง จาก eat ผันมาเป็น verb ช่องที่สอง จะเป็น ate ค่ะ ใช้ได้ทั้งกับประธานที่เป็นเอกพจน์และพหูพจน์เลยนะคะ แปลว่ากินไปแล้ว She ate yesterday หล่อนกินไปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยบ่งบอกถึงฉากเวลาของอดีต ต่อมา verb ช่องที่สาม verb ช่องที่สาม จะผันเป็น eaten eat ate eaten นะคะ verb ช่องสามเนี่ยคุยกันยาวนิดนึง แต่ว่ายังไม่คุยกันวันนี้ เอาพูดคร่าวๆก่อนละกัน verb ช่องสามเนี่ยมันจะถูกเอาไปตามหลัง เอาไปไว้หลัง have นะคะ ที่มันเป็น perfect tense verb to have นะคะ บวกด้วย verb ช่องที่สาม มันจะเป็น perfect tense หรือจะเอาไปใส่หลัง verb to be ให้มันกลายเป็นโครงสร้างของ passive voice คือประธานถูกกระทำ ยังไม่คุยกันวันนี้นะ ลงลึกไม่ใช่วันนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถใช้เป็น participle ได้ให้มันกลายเป็น adjective เพื่อเอามาขยายคำนามนะคะ วางไว้ข้างหน้าคำนาม เอามาขยายคำนามเนาะ อ่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่ากริยาสามช่องในการผัน โอเคไหม บางตัวเขาก็ผันเติม ed verb ช่องสองผันไปเติม ed อย่างเช่น walk อย่างเงี้ย เออ ถ้าเป็น walk เอ่อ verb ช่องหนึ่งก็จะเป็น walk or walks นะคะ เติม s เข้าไป ถ้าเป็น verb ช่องสองก็จะเป็น walked อ่า เป็น walked เติม d แล้วก็ verb ช่องสามก็จะเป็น walked เหมือนกันค่ะ อ่า อันนี้ก็ลองไปท่องกันดูนะคะ ในกริยาสามช่อง ต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น verb to be อ่า verb to be verb to be หน้าตาแท้ๆ verb แท้ๆของมัน verb ที่มันไม่ผันเป็น verb infinitive คือ be verb ช่องหนึ่งก็คือ is am are นะคะ is am are is เนี่ยเราจะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น the student เอ่อ he she it แบบนี้นะคะ เราจะใช้กับ is ถ้าเป็น am ค่ะ am ตัวนี้เราจะใช้กับอะไรเอ่ย เราจะใช้กับ I are ตัวนี้นะคะ เราจะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ค่ะ แล้วก็ pronoun ที่เป็น we they you นะคะ แล้วก็ประธานพหูพจน์เนาะ ถ้าเป็น verb ช่องที่สองของ verb to be นะคะ มันก็จะเป็น was กับ were ค่ะ Was ตัวนี้นะคะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ค่ะ อย่างเช่น I เช่น she he it แล้วก็ประธานเอกพจน์ที่เป็นแค่หนึ่งเดียว ส่วน were เราจะใช้กับ you ค่ะ you they we แล้วก็ประธานพหูพจน์เนาะ เป็นรูปของอดีต แล้วก็ verb ช่องที่สามก็คือ been ค่ะ อ่า โอเคไหม กลับมาที่ฝั่งตรงนี้ของเราค่ะ ฉากเวลาคนเรามีทั้งฉากอดีต ปัจจุบันและอนาคต พี่เมย์จะขอพูดในกลุ่มของ simple นะคะ simple แปลว่าง่ายๆ เพราะตัวนี้มันเป็นเสาต้นหนึ่งที่เป็นเสาหลักที่มันจะทำให้น้องเนี่ยผัน tense กันได้นะคะ ถ้า tense simple น้องผันไม่ได้ อันนี้คือจบเลยนะ ไป continuous ไม่ได้เลยนะ อ่ะ ถ้าเป็นอดีตค่ะ เราจะใช้เป็น verb ช่องที่สองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I ate เออ หรือว่า she ate หากเป็นปัจจุบันนะคะ เราจะใช้เป็น verb ช่องที่หนึ่งค่ะ เติม s หรือไม่เติม s ก็แล้วแต่พจน์ของเขาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I eat หรือว่าจะเป็น she eats นะคะ ส่วนอนาคตค่ะ เติมไฝให้เขาไฝตัวนั้นคือ will ค่ะ will บวกด้วย verb infinitive verb infinitive หมายความว่า verb ที่มันเป็น verb ไม่ผัน verb แท้ๆ verb ช่องศูนย์อ่ะ หรือว่าเราจะเรียกว่า verb ช่องศูนย์ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่าง verb to be ค่ะ อ่า verb to be verb infinitive ของเขา verb แท้ๆของเขาคือ be แล้วมันก็ถูกผันไปตาม เอ่อ ไปตามกาลใช่ไหม ถ้าเป็นปัจจุบันกาลก็จะเป็น is am are อดีตกาลก็จะเป็น was were แล้วก็ verb ช่องสามก็จะเป็น been เนาะ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ยกตัวอย่าง I will eat ฉันจะกิน หรือถ้าเป็นประธานเป็นเอกพจน์นะคะ she will eat เราจะเห็นว่า eat ตัวเนี้ย แม้ว่าประธานเขาจะเป็นเอกพจน์เนี่ย เขาก็จะไม่ผันค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันอยู่หลัง will will คือ modal verb ค่ะ will คือ modals นะคะ อ่ะ รู้อีกตัวหนึ่งแล้วว่า will มันคือ modal หลัง modal ห้ามใช้ verb ที่มันผันเด็ดขาดนะคะ พอเรารู้จัก verb แบบคร่าวๆกันแล้ว ทีเนี้ยกลับมาที่ present simple ของเรากัน present แปลว่าปัจจุบัน simple คือง่ายๆค่ะ ปัจจุบันแบบง่ายๆ ก่อนที่เราจะไปดู usage การใช้งานของเขา เราจะต้องรู้จักฟอร์มของเขาก่อน เราจะต้องรู้จักรูปร่างหน้าตาของเขาก่อนว่า รูปร่างหน้าตาของเขาเป็นแบบไหนนะคะ จะมีทั้งแบบบอกเล่า ปฏิเสธและคำถาม พี่เมย์จะเริ่มจากบอกเล่าก่อน โครงสร้างของเขาจะเป็น subject บวกด้วย verb ช่องที่หนึ่งอ่า subject บวกด้วย verb ช่องที่หนึ่ง ประธานที่เป็น I we they อ่า I we they หรือว่า you ตัวนี้นะคะ หรือจะเป็นประธานที่เป็นพหูพจน์ค่ะ เดี๋ยวพี่เมฆขอยกมาเป็น the students แล้วกันเนาะ the students student แปลว่านักเรียน พี่เมฆเพิ่ม s เข้าไป เพราะว่าเขามีมากกว่าหนึ่งคนนะคะอ่าประธาน ประธานพหู ประธานพหูพจน์ อืม พี่เมฆจะใช้เป็น eat เหมือนเดิม เออ เป็น eat เหมือนเดิม ตัวนี้นะคะ เราจะไม่ต้องเติม s ค่ะ อ่า จะไม่ต้องเติม s ค่ะ I eat we eat they eat you eat the students eat ประธานพหูพจน์ verb จะไม่เติม s ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดว่าประธานเป็น he เป็น she เป็น it หรือว่าจะเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ค่ะ เช่น the student อ่า อันนี้ไม่เติม s ค่ะ ประธานเอกพจน์ ประธานเอกพจน์ verb เขาจะเติม s จ้า อ่า เป็น he eats, she eats, it eats, the student eats อันนี้คือบอกเล่า ต่อมาค่ะ มีบอกเล่าก็ต้องมีปฏิเสธ ใช่ไหม เออ มีปฏิเสธ เราจะเอา verb to do เข้ามาช่วยนะคะ do กับ does ค่ะ เอา do กับ does เข้ามาช่วย อ่า แต่ว่ามันจะอยู่ในรูปของปฏิเสธค่ะ คือเติม not เข้าไป ถ้าเกิดว่าเอามาเป็นรูปย่อมันจะเป็น subject บวกด้วย don't หรือว่า doesn't นะคะ หรือว่า doesn't อ่า แล้วก็เราจะบวกด้วย verb infinitive verb ที่มันไม่ผันค่ะ เพราะว่าข้างหน้าเนี้ย verb to do เนี้ยเขาผันไปเรียบร้อยแล้ว อ่า ผันไปตามพจน์เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ verb ที่มันมาอยู่ด้านหลัง verb to do เนี่ยมันไม่ต้องผันแล้วค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อ่า I you we they แล้วก็ประธานพหูพจน์ ยกตัวอย่างเป็น the students นะคะ เราจะใช้เป็น don't ค่ะ อ่า เป็น don't เอา eat มาเหมือนเดิมค่ะ เอะอะก็กินอย่างเดียว เป็น I don't eat, we don't eat, they don't eat แล้วก็ the students don't eat แบบนี้นะคะ หากว่าเป็นประธานเอกพจน์นะคะ พวก he she it the student แบบนี้เราจะใช้เป็น doesn't ค่ะ อ่า เราจะใช้เป็น doesn't doesn't eat ไม่ต้องเติม s ให้เขาอีกนะคะ เพราะว่า verb ช่วยของเขาเนี่ย verb to do ตัวเนี้ยเขาถูกผันไปแล้วเรียบร้อยเนาะ อันนี้คือรูปของปฏิเสธค่ะ โครงสร้างของเขา subject don't or doesn't นะคะ แล้วก็บวกด้วย verb infinitive ต่อมาพอมีปฏิเสธแล้วก็ต้องมีคำถามค่ะ อ่า มีคำถาม ถ้าเกิดว่าเป็นคำถามเหมือนเดิมค่ะ เราเอา verb to do เข้ามาช่วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น do หรือว่าเป็น does นะคะ อ่า โครงสร้างของเขาก็จะเป็น do or does นะคะ เขียนเป็นสีอะไรสี สีเหลืองแล้วกันเนาะ do or does อ่า บวกด้วย subject ค่ะ แล้วก็บวกด้วย verb ที่มันไม่ผันนะคะ คือ verb infinitive ห้ามผันเด็ดขาด เพราะว่า verb to do ตัวนี้ที่เอามาตั้งคำถามเนี่ย เขาผันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ อ่า เอา verb to do ก่อน verb to do ก่อน verb to do เราจะบวกด้วย I หรือว่า you นะคะ ประธานที่เป็น you หรือว่าจะเป็น we ค่ะ หรือว่าจะเป็น they นะคะ หรือประธานที่มันเป็นพหูพจน์นะคะ เช่น the students อ่า the students ทีนี้ค่ะเราก็จะใช้เป็น verb infinitive ค่ะ ยก eat เข้ามาเหมือนเดิมค่ะ เออ อะไรดีอะ eat อะไรดี eat rice แล้วกันเนาะ อย่าลืมเติม question mark ให้เขาด้วยนะคะ Do I eat rice? Do you eat rice? Do we eat rice? Do they eat rice? แล้วก็ Do the students eat rice? นะคะ แปลว่าพวกเขาเนี่ยกินข้าวกันหรือเปล่า เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น verb to do ที่เติม s นะคะ คือ does ค่ะ เออ เอา does ขึ้นมา เราจะตามประธานด้วย he she it หรือจะเป็น the student ที่มันเป็นเอกพจน์นะคะ ที่เป็นเอกพจน์ อ่า ประธานเอกพจน์ แล้วต่อมาค่ะ เราก็จะตามด้วย verb infinitive เหมือนเดิมค่ะ eat rice. Does he eat rice? Does she eat rice? Does it eat rice? Does the student eat rice? แบบนี้เนาะ โอเค ทีเนี้ยเรารู้โครงสร้างของแต่ละตัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบอกเล่านะคะ subject บวก verb ช่องหนึ่ง เป็นปฏิเสธค่ะ ใช้ verb to do เข้ามาช่วยผันเป็น do หรือว่า does นะคะ แล้วก็เติม not เข้าไป แล้วก็คำถามค่ะ ใช้ verb to do เข้ามาช่วยนะคะ do กับ does ขึ้นอยู่กับประธานว่าเป็นพจน์ไหนเนาะ แล้วเวลาเราใช้งานเนี่ย เราจะใช้งานเจ้า present simple ในกรณีไหนได้บ้างนะคะ ในกรณีไหนได้บ้าง กรณีแรกค่ะที่เราจะใช้งานเขาก็คือถ้ามันเป็น fact ค่ะ เป็นความจริง เออ เป็นความจริง ยกตัวอย่างเช่นอะไรเดีย อันนี้น่าจะเห็นชัดๆกันนะคะ ก็คือ the earth and the earth revolves around the sun. อ่า The earth revolves around the sun. โลกหมุนรอบๆดวงอาทิตย์ จะเห็นว่าเจ้า เอ่อ revolves ตัวนี้นะคะ เป็น verb ช่องที่หนึ่งค่ะ ถูกผันเติม s เพราะว่า the earth ตัวนี้เป็นประธานเอกพจน์ค่ะ มีแค่หนึ่งเดียวในโลก เป็น fact เออ อ่ะ หรืออีกสักสักตัวอย่างหนึ่งก็ได้อ่ะ my mother my mother is Thai.
แม่ของฉันเป็นคนไทย จะเห็นว่า is ตัวนี้นะคะ is ตัวนี้เป็น verb ช่องที่หนึ่ง เป็น verb to be ช่องที่หนึ่งนะคะ ถูกผันไปตามประธานที่เป็นเอกพจน์เหมือนกันค่ะ มันเป็นความจริงว่าแม่ของฉันคือคนไทยนะคะ ต่อมาค่ะ พูดถึงในเรื่องของเอ่อ habit เป็น habit แปลว่าอุปนิสัยกิจวัตรประจำวัน อุปนิสัยกิจวัตรประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น she only eats fish หล่อนกินแค่ปลาเท่านั้นนะคะ จะเห็นว่า eats ตัวนี้เป็น verb ช่องที่หนึ่ง และถูกผันไปตามประธานที่เป็น she นะคะ หล่อนกินแค่ปลาเท่านั้น หรือจะเป็นพูดถึงกิจวัตรที่ทำประจำเป็นทุกๆวันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ อะไรเดีย they drive to Paris โอ้ยขับรถไปไกลนะเนี่ย every summer Summer แปลว่าฤดูร้อนนะคะ พวกเขาเนี่ยขับรถไปที่ปารีสในทุกๆ summer เลย จะเห็นว่า drive ตัวนี้เป็น verb ช่องที่หนึ่งค่ะ ผันไปตามประธานที่เป็นพหูพจน์ พูดถึงกิจวัตรประจำ เอ่อ พูดถึงกิจวัตรสิ่งที่ทำเป็นประจำนะคะ สิ่งที่ทำเป็นประจำเราจะเห็นว่ามันจะมีตัว adverb ที่บอกความถี่คือคำว่า every every แล้วก็บวก time นั่นหมายความว่าจะต้องเป็น present simple แน่ ๆ เลยนะคะอ่ะ ต่อมาพูดถึงสิ่งที่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือว่าตารางเวลาก็ได้ค่ะ ตารางเวลาตารางการเดินรถ เดินเรือ เดินเครื่องบินอ่ะ ตารางการเอ่อ flight บินแบบนี้ ตาราง flight บิน ตารางเวลา หรือว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ สิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเองได้ อ่ะ เปลี่ยนแปลงได้ ยกตัวอย่างเช่น my mother นะคะ my mother my mother arrives tomorrow แม่ของฉันเนี่ยจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะแม่อาจจะอยู่ที่นิวยอร์ก แล้วพรุ่งนี้เขาก็มาถึงเมืองไทยนะคะกำลังเดินทางมาอยู่มันไม่เปลี่ยนแปลงได้ หรือว่าจะเป็นการตารางการเดินเรือเดินรถ แล้วก็flight บินพวกนี้ก็ใช้เป็น present simple tense นะคะ หรือจะพูดถึงการให้คำแนะนำ เออ ให้คำแนะนำหรือว่า direction ก็ได้ เอ่อ direction นะคะ หรือว่า instructions ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น Open the packet and pour นะคะ and pour the content into hot water. เปิดซองออกมานะคะ packet ตัวนี้แปลว่าหีบห่อหรือว่าซองนะคะ แล้วก็เท เทสิ่งที่มันอยู่ในซองเนี่ย ในเอ่อ content เนี่ย สิ่งที่มันอยู่ในซองลงไปในน้ำร้อนนั่นเองเนาะ เราจะเห็นว่าคำว่า open หรือว่าคำว่า pour ตัวนี้เราจะใช้เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ทั้งคู่เลยนะคะ คือเพื่อบ่งบอกว่ามันพูดถึง direction คือคำแนะนำเนาะว่าเราควรจะทำแบบไหน หลักๆแล้วนะคะก็จะการใช้ present simple เนี่ย เราจะใช้ในกรณีที่มันเป็น fact เป็นความจริงเสมอ พูดถึง habit นะคะ พวกอุปนิสัยกิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะ สิ่งที่เราทำตลอดซ้ำๆนะ พูดถึงตารางของเวลาค่ะ หรือว่าสิ่งที่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะ แล้วก็สุดท้ายค่ะก็จะเป็น directions อันนี้คือหลักๆของที่เอ่อเจ้า present simple tense เนี่ยเขาจะเอานิยมมาใช้กัน ทีนี้ค่ะ มันก็จะมีพวก signal word ค่ะ เวลาที่เราเจอคำพวกนี้เฮ้ยตอบ present simple เลยนะคะ เราจะเรียก signal words พวกนี้ว่า adverb of frequency ค่ะ adverbs of frequency ซึ่งใครที่อยู่ในกลุ่มของตะลุยโจทย์นะคะ พี่เมฆก็ได้ทำพวกสำนวนบอกเวลาไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่า เออ ถ้าเจอคำพวกเนี้ย เราสามารถที่จะตอบ tense นี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น tense ของ present continuous ก็ตอบได้เลย present simple ก็ตอบได้เลย หรือว่าจะเป็น present perfect ก็ตอบได้เลยนะคะ ถ้าเจอคำเหล่านี้ แต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวพี่เมฆจะยกมาของเฉพาะ present simple ดีกว่าเนาะ ที่มันบ่งบอกถึงความถี่เนาะ กริยาวิเศษที่บอกถึงความถี่ว่าเราทำแบบนั้นบ่อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น often นะคะ often คือบ่อยครั้ง usually นะคะ usually คือสม่ำเสมอ sometimes นะคะ sometimes แปลว่าบางครั้ง seldom คือแทบจะไม่เลยนะคะ หรือว่า rarely ก็ได้ อ่ะ rarely rarely คือแทบจะไม่เลย แล้วก็ never คือไม่เคยเลยนะคะ ไม่เคยเลย ประมาณนี้นะคะที่เราจะเห็นเอ่อ adverbs of frequency หรือจะเป็นเอ่อ every every day every day หรือจะเป็น every บวกด้วย time นะคะ เช่น every week twice a week once a week อะไรก็ตามแต่ที่มันพูดถึงความถี่อะค่ะ อันนั้นแหละเราจะใช้เป็น present simple ได้ แต่อย่าเพิ่งสับสนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอคำเหล่านี้พวก adverb of frequency เนี่ยอยู่ใน past simple อันนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะมันจะหมายความว่าเราเคยทำเหล่านี้บ่อยแค่ไหนในตอนที่เราอยู่ในฉากเวลาของอดีต อย่างเช่น เอ่อ I woke up very early when I was young แบบเนี้ย ฉันตื่นนอนแต่เช้าในตอนที่ฉันยังเด็กๆ ซึ่งตอนนี้คือตื่นสายมาก มันก็สามารถเอาไปใช้กับ past simple ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะคะ หนึ่ง ดูคำบอกเวลาของเขาให้ดี ว่ามันมีคำว่า yesterday หรือว่า when I was young จุดของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอดีต หรือว่าปัจจุบันนะคะ สอง ค่ะ ให้ดูที่ verb เพื่อนบ้านให้ดีๆ ว่า verb เพื่อนบ้านเนี่ย เขาใช้ verb ช่อง หนึ่ง หรือว่า verb ช่อง สอง กันแน่ เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้เลยเนาะโอเคค่ะ จบไปแล้วสำหรับเรื่องของ present simple tense พี่หลักๆ แล้วพี่เมฆก็อยากจะให้จำประมาณนี้ แล้วก็เรียนประมาณนี้นะคะ อย่าลืมไปทบทวนกันเนาะ เดี๋ยวพี่เมฆจะ drop รูป สาม รูปนี้นะคะ ไว้ใต้คอมเมนต์เนาะ สามารถเซฟกันไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Thank you.